สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วในกิจกรรมหน่วยวันแม่แห่งชาตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่อะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย
หน่วยวันแม่ วันแม่นะคะก็จะตรงกับวันที่ 12 สิงหาของทุกๆปี ดอกมะลินะคะก็จะเป็นดอกไม้ประจำวันแม่ ซึ่งมีลักษณะเป็นสีขาว มีกลิ่นหอมนะคะ ความสำคัญของวันแม่นะคะ แม่คือผู้ให้กำเนิดและก็ดูแลเราเมื่อตอนที่เรายังเป็นทารกอยู่ การปฏิบัติหน้าที่ที่ดีต่อคุณแม่ เด็กๆจะต้องรู้จักการช่วยเหลือคุณแม่ รู้จักการช่วยเหลือตัวเอง อย่างเช่น การใส่เสื้อผ้าด้วยตัวเอง การเก็บของเล่นเข้าที่เมื่อเล่นเสร็จแล้ว การเป็นเด็กดี บอกรักคุณแม่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เด็กๆจะเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับวันแม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูงานวันนี้กันเลยนะคะการบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำพวงมาลัยนะคะ โดยการให้ผู้ปกครองนะคะ วาดวงกลมให้น้องๆก่อน ในภาพต้องขออภัยด้วยนะคะที่มองไม่เห็น เราจะใช้แก้วน้ำหรือวัสดุที่เป็นทรงกลมนะคะ มาทาบลงสมุดก่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ วาดต่อเติมส่วนต่างๆที่เป็นดอกไม้ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะจากนั้นลงมือระบายสีตามจินตนาการได้เลยค่ะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนยังวาดไม่ได้ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบังคับน้องนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่วาดให้น้องแล้วก็ให้น้องระบายสีให้ก็ได้ค่ะ เป็นการช่วยกันทำนะคะเมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้มีพวงมาลัยที่เด็กๆได้ทำขึ้นเอง ไปไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เพื่อเป็นการแสดงความรักเนื่องในวันแม่แห่งชาติวันนี้ค่ะและเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดครูมุกบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ